เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะนายกรัฐมนตรีบอกไม่มีเวลาเล่นคลับเฮาส์ปัดคุยอนุทินกรณีของสสพลังประชารัฐโหวตสวนมติ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะวันนี้เป็นประธานประชุมครม.ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่ตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลก่อนการประชุมครม.วันนี้นายกรัฐมนตรีส่ายหัวนะคะเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าได้ลองเล่นแอปพลิเคชัน Clubhouse แล้วหรือยังนะคะนายกบอกว่า ไม่มีเวลาจะเล่นส่วนได้มีการพูดคุยกับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแล้วหรือไม่หลังสสพลังประชารัฐแหกมติโหวตงดออกเสียงในการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเขาคงคุยกันแล้วมั้ง ต่อกันที่ตำรวจเตรียมพร้อมรับมือม็อบล้มช้างค่ะไม่หวั่นมือที่สามชี้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่เคยเกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ พลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถึงการเตรียมพร้อมรับการชุมนุมม็อบตำรวจล้มช้างวันนี้นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาที่แยกราชประสงค์โดยบอกว่าได้มอบหมายให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลหกดูแลเหตุการณ์ในภาพรวมทั้งหมดค่ะส่วนกองร้อยควบคุมฝูงชนทางนครบาลก็จัดเตรียมเอาไว้ตามจำนวนที่บกนหกร้องขอเข้ามาซึ่งคาดว่าน่าจะเพียงพอกับการดูแลความเรียบร้อยในการชุมนุมทั้งนี้มองว่าความรุนแรงหรือเหตุการณ์ระเบิดที่เคยเกิดขึ้นในช่วงการชุมนุมที่ผ่านมาส่วนใหญ่มักเกิดจากกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยกันเองหรือจะมาจากกลุ่มกาดซึ่งยืนยันว่าความรุนแรงไม่ได้มาจากมือที่สามหรือมาจากตำรวจดังนั้นในส่วนการปฏิบัติงานของตำรวจยังคงเน้นย้ำในมาตรการที่ไม่ใช้ความรุนแรงอย่างแน่นอนแต่ถ้าพบผู้ชุมนุมฝ่าฝืนสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมตำรวจก็จำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด ส่วนร้านค้าร้านอาหารห้างสรรพสินค้าท่าเรือโดยสารรถไฟฟ้าที่อยู่โดยรอบสถานที่การชุมนุมนะคะก็พบว่าที่ผ่านมาหากมีการชุมนุมบริเวณดังกล่าวสถานที่เหล่านั้นผู้ประกอบกิจการก็จะประเมินความเสี่ยงและประกาศปิดให้บริการด้วยตนเองเพื่อความปลอดภัยและก็ลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เลขาธิการสสช.ชี้ค่ะเราชนะหนุนเศรษฐกิจนะคะเตรียมคุยทั้งกระทรวงการคลังและก็แบงก์ชาติที่จะหามาตรการช่วยเหลือธุรกิจบ้าง นายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น นะคะว่าตอนนี้ก็ยังคงต้องจับตาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างใกล้ชิดค่ะแม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันที่สบคแถลงจะลงมาอยู่ที่เลขสองหลักก็ยังประมาทไม่ได้ส่วนภาพรวมเศรษฐกิจหลังโครงการเราชนะเริ่มต้นขึ้นนะคะประชาชนก็จับจ่ายใช้สอยพบว่าภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะประชาชนเชื่อมั่นกล้าจับจ่ายใช้สอยส่งผลให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจสามารถขับเคลื่อนไปได้บ้างแต่อย่างไรก็ตามก็ขอดูตัวเลขจากกระทรวงการคลังก่อนนะคะว่าภาพรวมเป็นอย่างไรบ้าง พร้อมกันนี้เลขาธิการสสช.ก็บอกว่ามาตรการช่วยเหลือภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ขณะนี้กระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยและสภาพัฒน์กำลังพิจารณาในรายละเอียดเรื่องนี้อยู่ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบนาฬิกาสี่นาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.